สวัสดีครับผมชื่อต่อนะฮะ คำถามเนี้ยมันเป็นคำถามเพิ่งเจอมาเองเนี่ยแหละเรื่องเซ็ก มันทำให้กูอยากแล้วจากไปอ่ะ
มันก็เป็นปัญหาหมายถึงว่ามันเคยมีปัญหานี้
คิดอยู่แล้วว่าถ้าถามอ่ะมันจะเป็นคำถามที่พูดออกมาแล้วไม่ตรงใจผมสักคนเนี่ยผมเลือกได้ง่ายมากเลย
ยิ่งโตมายิ่งรู้เนาะว่าความรักมันมีหลายรูปแบบ
ณตอนเนี้ย พ่อแม่ผมยังอยู่ทั้งคู่ถ้าวันใดวันหนึ่งทั้งสองคนเนี้ยเหลือแค่คนเดียวผมจะให้เขามาอยู่ที่บ้านผมด้วย
มันก็มีบางมุมเหมือนกันที่รู้สึกว่าเออก็อยากเข้าใจพี่เขามากกว่านี้เหมือนกัน
ผมว่าทั้งสามคนนะผมผมฟังแล้วแบบโหโคตรดีอ่ะ ผมขออนุญาตเลือก เป็น คุณ